สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ลืมอัดเฉย โอ้โหมาอีกเมื่อกี้อัดโคตรนานครับพี่น้อง เป็นชั่วโมงกว่า มีมเต็ม ทำไมดีกว่าอีก ก็ <laughs> โอ้ยสร้างบ้านก็เรียบร้อยแล้วมา กี่ชั้นไม่รู้อันนี้ บนสุด โดนไล่ลงไปด้านล่าง หนึ่ง สอง สามสี่ห้า มีห้าชั้น อืม เออแฮะ เอาเมื่อกี้ตัดสายมันอะ โอเค โอเค เราคลิปนี้ก็ จะทำกระจกนะทำกระจกครับคนคลิปนี้ก็ทำกระจกนะครับ ครับอืม ก็ดีอย่างหนึ่งนะทำกระจก เดี๋ยวผมเก็บมาก่อนนี่ทำกระจกนะครับ กี่อันไม่รู้ว่าทำกระจกอ่ะเออ นี่เราก็ลืมนะ ตอนแรกอ่านแล้วว่ามันอ่านเต็มครับมันอ่านเต็ม ก็เลยแบบอืม เปลี่ยนใหม่ นะ ก็เราไม่รู้นะ โอเคอะไรนี่ อืม เมื่อกี้เราทำไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้จะทำอะไร มันจะอะไร อืม อืม อืมเดี๋ยว เดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันครับ โอเคก็ทำเรียบร้อยครับ อืม <laughs> นี่ก็บอกนะ ได้ละห้าสิบอัน ยิ่งกว่าโปรนะ โอ้โห มีซอมบี้ด้วย เดี๋ยวขึ้นดิ โอ้ขึ้นดิ ก่อนจะปิดคลิป ขอสัก โอ้โห Slender Man โอ้ก่อนจะปิดคลิปไม่น่าพูดเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอ้โห กี่ตัวไม่รู้ครับ อุ้ยอุ้ยก่อนจะปิดคลิป ก่อนจะปิดคลิป เจอ Slender Man ด้วย ไม่ใช่ดิ ใช่เปล่า ไม่รู้ มานี่ดิ อยากเจอ อยากเจอ อืม ได้ in the world เอา เอา เอาวาร์ปไม่ได้เฉย เออ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ นะครับ อืม กดไลค์ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผม